สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยเด้อครับ มื้อนี้มาฟังปู่ตาให้เด็ดๆ นะครับ จากทางช่องเสี่ยเอกนะครับ ไปรับชมกันครับ
นิ่งลง ทอทอเสียง มาเสียงดังแม่ มาเสียงคือกบคือเขียด สงสัยฝนตกเสียงก็เปลี่ยนไป อ้าว ฮ้องบ่ได้คือเก่า เสียงดังฟังชัดเหมือนเดิมนะ บาดนี้จักหน่อยก็สิได้ยินเสียงกบเสียงเขียด ฝนตกแฮง
หนาวแล้วปู่
โอ้ย พอบ่หนาวดอก ย่างโกยโกยอยู่มื้อ เมื่อคืนก็หาเลาะเบิ่งอยู่เด้ เลาะอ้อมบ้านอยู่
จ้ะ
ท้องเบิ่งกบเบิ่งเขียดเสียงฮ้องบ่เนาะ พอว่า เอ้ย บ่มีเสียงกบเสียงเขียดเลย เลาะอยู่น่ะมันอีหยังอีกวะ มื้อนี้เป็นมื้อฉันวันหรือวันที่ 21 มื้อใดก็เป็นมื้อดีเมื่อนั้นล่ะพ่อว่าค่ะ คันถืกเลขว่าค่ะ แต่ว่าคันว่าถืกเลขมันมื้อนั้นเป็นมื้อบ่ดีเราได้พ่อว่าค่ะ รู้สึกที่เรียกว่าค่ะว่า แต่ว่าคันเลขบ่ออกก็หงุดหงิดอีกเด้อพ่อว่าค่ะ รอคือเก่า ผู้ว่าสิลาสิจื้อน่ะแฮงขาหลาย กูเฒ่าจื้อแล้ว กูลาแล้วว่าค่ะ กูหมดคักหมดแน่ว่าค่ะ พอดีฮอดมื้อใหม่มาเปลี่ยนใจเลย มาคือนานฮอดแท้กูสิได้แก้มือใหม่ว่าซั่นว่า ใครก็มื้อนี้ งวดนี้ ว่ามันมื้อนี้ งวดนี้เนาะ
จ้ะ
เดือนประหยัด
จ้ะ
เดือนประหยัดวันที่ก็ยังว่า ไม่ทางขี่ที่เราก็เลือก เดือนขี่ที่เนาะ
จ้ะ
มี 28 วันแค่นั้นเอง
จ้ะ
แต่ว่างวดนี้ออกตรงเด้ ออกตรงเด้ ออกวันที่ 1 ได้
จ้ะ
บ่เลื่อนเลย แสดงว่ามาตรฐาน
จ้ะ
เนาะ แสดงว่ามาตรฐาน เมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่ว่างั้นเมื่อนี่เด้ จ้ะ เมื่อวานคือวันที่ 9 อีนางนัชชา พาไปตัดแว่นตา พอบอกว่าวัด50วัด50เออวัดหาเขาก็เลยวัดให้50 ถูกต้องว่าค่ะ
อืม 50ถูกต้อง
วัดเรียบร้อยแล้ว50เรื่องของอีนางนัชชาสายตาวัยรุ่น19ไปเออ19ไป อีนางนัชชาว่าเอา18ค่ะ บ่ได้ว่าแต่เขาว่า สายตา19นะว่าแต่ว่า อ๋อ พอดีแล้วก็ยังอยากได้ รู้ตรง19ดีคือถ้าเป็นหนังมาค่ะ ก็ยังต่อขึ้นอีกคือมันขี่ได้คือคน ดีคือก็ยังว่ามันบ่โต มัน19มันโต เป๊ะเลยว่าค่ะ เป๊ะกับเป๊ะ ก็เลยว่าสายตาเรียบร้อยแล้วอีนางกองกอง
จ้า
ชวนของอีนางราชา19ชวนของปูเฒ่า5ถุง อีนางหลาได้เท่าไรได้175ไม่ได้โทษได้เกิน ได้โทษได้เกินเนาะ ได้จังว่า175วันป่าที่เขา มันไก่ป่านางจะเขาว่า พอเร่งมันเร่งมัน175มันถือต้องว่ามีพอเร่งมัน อ๋ออีนางหลาใช้ว่าถือ ต้องใช้รุ่น50คือพอมันต้องถือเข้าใจว่า
อืม ครับผม
จ้า
รุ่นนั้นว่าถือ ถูจำไว้เออ โตว่าถือมันละออกว่าค่ะ
อืม
ถ้ากันเริ่มทำกันแล้วได้ มึงปูตาถือว่าแผงไหนว่าค่ะ เขียนไว้เรื่องถูว่าค่ะ บานี่เบากันชุบพิบกันนั่นใจกับไม่ โตว่าออกแล้วมันออกว่าค่ะ ผู้รักคนกับขี่ได้ ขี่ได้ ปูตาว่าว่าออกจะไปคือแล้วถือจะไปคือแล้วเก่าเก๋จะไปคือแล้วเก่าเก๋ว่าค่ะ อันเป็นจังไรมาคือฟังความคักแท้ หาแง่ดีๆคือว่าฟังและความข้องนั่นนะ ง่าบอก บอกแนวดีๆคือว่าฟังนะ หาเราจังสิแล้วเอาว่าเป็นว่ะ แล้วพักกันปื้อไปนาไหมวะ มาคักมาไงนะคนเข้ากัน บางทีมีคือแต่ละว่าไปแล้วเบาหลักแล้วบ่ถือได้ว่าสามารถถูกพอได้ว่า เป็นไรเป็นไรเป็นไร เป็นไรวะ 100% ออกแท้แน่นอนถ้าไม่ออกตัดคอเลยว่าค่ะไม่เดี๋ยว ยังไม่ถึงเวลาที่จะ ถึงเวลาพ่อจะบอกเอง เนาะ
ครับ
บ่แม่นบ่บอกนั่นถึงเวลาคือบอกเอง ฝันคักเลยพอมาคือบอกกะตา อันไข่มดแดงว่าเป็นน้ำเมาไปเลย อันเมื่อคืนฝันอีกแล้วเขาบอกกะตา เมาถ้าเขาบ่ได้กันนังวะ กันนังว่ามึงแต่อีนางนัดท้า คือว่าเบ่งนักมาคือ เมาถ้าเป็นนังเราครับกันนังว่าบอกกันนังว่า พอมาคือพวกเขากันนังว่าบ่ให้เมา กันนังว่ามึงแต่อีนางนัดท้าคือว่าเบ่ง มา เข้าใจ
ครับ
เมาไปร้านมันได้ภายในคือผู้อายหลงมากๆค่ะ คือเราเดินเถอะ คือไปร่างทั้งในรถฝนตกกระดอกกระเดือง ร่างมากก็คือตรงติดรถคือเก่าไปหาร่างจอดทักก่อนจังร่าง ว่าไปคือเท่าถือไปร่างนี่ เพราะว่าจอดทักก่อน ดากมันไม่จะขี่ตรงมานะ
เลยจ้ะปู่
คือจักเอาพาไปเทศว่าหลัง ขั้นไหนวะติ
จ้ะ
ขั้นคืออย่างไร
กันหน่อย
ขั้นไหนคือกับขั้นนั้นนะ ผมจักว่า
ครับมาหมอปู่
มาเป็นจังทางไหน เพราะฉะนั้นโอ้ลืมบอก เกือบลืมอีกแล้ว พอมือไหนไปหาแม่ตะเคียนมือไหนไปหาแม่ตะเคียน แม่ตะเคียนเอาพาไปตะพื้นกันยังว่าเก็บพื้นเก็บพื้น เพื่อมาได้ทิพเก่ากันยังว่าทิพเก่าก็ยังบอกอยู่ว่า พวงมาลัยถือเก้า ผ้าแดงเก็บผืนแค่นั้นจบข่าว
ครับ
นั่งร่ำบ่เอา ไปนั่งคือว่าขี่ข้างพ่อ ไปนั่งคือขี่ข้างพ่อ มันตื่น ไปนั่งว่าคือตื่นผมมันตก ไปมือไรพอไปมือไรกับมือนั่นละมือเข็มกับมือนั่นละ บ่นัดมือนัดหมายเราอยากไปไปแล้วบ่อยากไปก็แล้วแต่ เช้ามาวันที่28วัดปู่เททอง28วัดปู่เททอง ไปร่ำสักการะบูชาสถานที่ ที่เราได้ร่วมสร้างกันมาเนาะ
จ้ะ
ทางพญานาคทางประตูโค้งทางหอระฆัง ทางพระทั้งกระจายพอเอาพระไปจับองค์ เอาพระไปอีกว่าพอ เอาพระทั้งกระจายว่าเอาไปว่านี่ว่าเอาพระไปนะ เอาหนังไปพอ เอารถเมื่อไป ว่าเอารถมาขี่หอดเนาะ
ครับ
จ้า
งานพอว่าพ่อถึงงานไร ก็ต้องขี่รถไปกันตัว ขี่รถขั้นแดงพอว่าถือเปลี่ยนถือตรงเท่าจะเอาไปรถขั้นแดงพอ เอาขั้นไหนพอ เอาอีกขั้นต่อหมอกบ่เอาอีลูกเท้าหราบ่ เอาอะไร เอาขั้นลูกเท้าหรา มันไม่รถถามขั้นเนาะ
ครับ
เอารถเขาเอิญรถลูกเท้าหราเพราะว่ามันออกลูกมือได้ เขาแล้วเอิญ รถลูกเท้าหรา ขั้นแดงพอแล้วเอาไปเลยมันคือตรงมาเพียงเอง
ครับ
เอาจอดไปว่างนี่แหละ จอดไว้กับว่ามีแผนดานี่แหละว่าได้เสียค่าเช่า เอาขั้นนั่นดาดำดาเมาเมาดาดาไป
ครับ
เอาขั้นอีงูเมาดาดาไป รู้จักบ่
ครับ
ตั้งชื่อให้มันไม่ทำไมว่าขั้น รถอีลูกเท้าด่า ขั้นจำไว้แล้ว
ครับ
จ้า
อันนั้นรถคอใครกับหูจัก อันรถขั้นที่สองลูกเท้าใน เนาะ
จ้า
ไม่ใช่ลูกเท้าก็ไม่ลูกชายเลยนะพอว่ากันว่าไม่เราบอกเสียงเอกกับว่าเป็นท่า ขับรถพ่อดี ว่าเป็นท่าบอกเสียงเอกขับมาได้เลยแล้ว ว่าไม่คือน้ำเขาเราบอกเสียงเอก รถบักลูกชายโก เอ้า รถบักลูกชายโคกพกแต่หัวเนาะ มันมาพกหนังไว้ หางมันก็ว่าพกแต่หัว มาเป็นจังที่เอาทะลุทะลุทะลุวันนี้วันที่ชาวเอก
ครับ
เริ่มทะลุแล้วนะพ่อไปต่างประเทศนะ ไปต่างประเทศพ่อ ไปกินอาหารฟังได้ เขาเรียกว่า ประเทศเพื่อนบ้านเนาะ
จ้า
ได้หน่อไม้มาทุบแล้วนะ แต่ได้กินทุบหน่อไม้ กับก้อยไข่มดแดง สำหรับวันนี้นะ มื้ออื่นเปลี่ยนอาหารใหม่ อันนี้เอาอาหารคือพ่อบอกเด้อ
จ้า
เหมือนไปบ้าน
ครับหมดแล้วครับ
เออเหมือนไป พ่อเท่าเราพ่อว่าทางใดเครื่องมือแล้วว่าทางเบิ้งตรงวิ่งเราผู้ใดอยากเบิ้ง ใครคิดถึงปู่ตาใครคิดถึงปู่ตาขอเสียงหน่อย โอ้ ทำไมไม่กรีดเลย กรีดบ่ได้เพราะมันเป็นหวัดมันเป็นหวัดมันไม่กรีดบ่ได้หวัดท่าน เอ้า เดี๋ยวก็ได้กรีดมาที่หนึ่งกรีดแน่ ถึงได้กรีดเร็วๆนี่ล่ะใจเย็นใจเย็น รออีก7 วัน เนาะ
ครับ
เดี๋ยวก็ได้ตังค์เดี๋ยวก็ได้ตังค์ เดี๋ยวก็ได้ใจเย็นใจเย็นอ่ะให้ลูกหลานไม่ถูกไม่หลับไม่ถูกไม่หวานสุขภาพแข็งแรงให้เงินโป่งเร็วๆเร็ว
สาธุสาธุสาธุ
โป่งคือบักช่วงเนาะโป่งขึ้นมาโป่งขึ้นมา โป่งใบโป่งต้นให้ลูกหลานไปเก็บอยู่เก็บกินให้แต่เริ่มแต่เริ่มทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อ